สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE นะครับ
เมื่อวานสวัสดีจ้า
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีครับ อ๋อวันเชียร์ลิเวอร์พูลเลยนะครับพ่อนิ่มวันนี้
อันไหนคือลิเวอร์พูล
นี่เดี๋ยวเสื้อเนี่ย
เออโอ้ยผมติด
แฟนหงแฟนหงแฟนหง
ผมติดเหลืองแน่ๆเลย
จริงๆ
ซื้อพวงมาลัยไหม
อันใหญ่นะคะไม่เจอ ไม่รู้ใครอยู่
แต่ได้เงื่อนนี่เลยเสียมันแต่ว่า
บ้านลุงน่าจะมีหนูว่า
นี่ครับ บรรยากาศ
มันอยู่ในเงื่อน
เตรียมของไหว้แล้วก็ติด
เขาเอาไปใส่
ป้ายทีพีสกินเซรั่มนะครับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ เดี๋ยวเปิดตัวเก้าโมงนี้นะครับ
ยังไม่ได้ถามโอ้กันน่ะ มาละอันนี้มาเพื่อนลุงกับพื้นน่ะ หนึ่งอันเจอแล้ว
เหลือตลอด
เราก็เตรียมงานช่วยกันนะครับ เตรียมงานช่วยกัน
โอ้เจ๊เราพ้นนะ โอ้ เอามาสีบังของเขา
นี่ครับก็เตรียมของไหว้แล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับ อีกไม่นาน อีกไม่กี่อึดใจก็เดี๋ยวเริ่มพิธีนะครับ
อันนี้จะไป
นี่ครับเป็นบรรยากาศล่าสุดเนาะ โอ้ กระโดดแล้วกระโดดขึ้นแล้ว
เทียนเทียนขาว
ทำสูงสูง ยังไม่ได้ฟังเลย
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
สวัสดีจ้า มีออสมาถึงวันเมื่อไหร่
เมื่อคืนนี้ครับสามทุ่มครับ ครับ
เตรียมพื้นที่แล้วนะครับ
จ่าอิน
ครับผม
สวัสดีครับ
มาหอจากโมงก่อน
อันนั้นแม่ของแม่
สามทุ่มเมื่อคืน
เพราะว่าเห็น
ขี่มอไซค์
ขี่มอไซค์มา
แกเขียนชื่อแกแล้วนะ
ยอด
ดีแล้วฝนมาตก
หนึ่งก็คืออยู่ที่
ฝนมาตกฝนตกกันลำบาก
เจอแล้วค่ะเนาะ วันนั้นได้ยินแม่รักบอกว่าเห็นแม่คำใสกี่
อันนี้เป็นป้ายใหม่นะครับ ป้ายใหม่
เปิดตัวนะครับผลิตภัณฑ์
แล้วแกจะว่ายังไงนะคะ
โอ้นะป้ายใหม่นี่หล่อหล่อสวยเลยนะ
ป้ายใหม่ของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ตัวใหม่ใช่ไหม เซรั่มบำรุงผิวนะครับ
เซรั่มเซรั่ม
เป็นเซรั่มนะ
แปดร้อยเก้าสิบเดี๋ยวรอเปิดตัวนะครับ
ป้า
เชื่อแล้วไปเชื่อแล้ว อ่ะทดลองเบิ่งอันตัวซื้อไว้นะฮะไม่เห็น ก็เลยที่ไปเอซื้อมาใหม่
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวให้โจไป test นะครับ
โอ้ลำโพงใหม่ฮะ
ลำโพงใหม่ให้โจ test
ส่งกำลังใจมาให้ครับคุณวันชัยก็เป็นกำลังใจให้นะครับคุณโสพลนะครับก็กดไลค์ให้แล้วนะครับ
วันนี้
ติดไม่ติดโจ
ไม่รู้
ผ่านใหม่น่าจะติดอยู่ นี่
ครับผมสวัสดีนะครับวันนี้ตื่นสายนะครับวันนี้ตื่นสายนะครับ คุณดารินนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ
เขียวเลย เสื้อสีเขียวน่าจะยังไม่ได้ซัก
ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคุณพี่มดก็เป็นกำลังใจให้นะครับอย่าแต่เช้าเลย
ลุงจิมมี่ หล่อมากนะไม่เห็นหน้าเห็นตาเป็นเดือนแล้วนะ
มีขนุนมี แอปเปิ้ลมีส้มมีกล้วย มีคำหมากคำพู มีองุ่นมี
อ้าวเม็ด
แก้วมังกรมีมะละกอมีสาลี่มีมะพร้าว มี ส้มโอมีแตงโม ประมาณนี้ คิดถึงมากๆเลยคิดถึงไปไหนมาคิดถึงคิดถึงก็มาหานะครับ
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่บ้านลุงพลนะครับเตรียมสถานที่เรียบร้อยเนาะ
กอด ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ
เขาช่วยมาหลายคนแล้ว
ถอดอ่าเรียบร้อยนะลองฟัง
หายังโตกับสามอัน
อ้าว
เก่ายังไม่
เคาะได้ยินแต่พูดไม่ดัง
เอฟ ซี ใครสนใจทีพีสกินลุงจิมมี่ มีอยู่
กำลังจูนนะครับกำลังจูน
หกสิบนะครับ ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงเป็นคน เป็นคน
ทำไมไม่เข้ามาล่ะเข้ามาเลย
ลุงอย่าไปไหนนะคิดถึงโอ้ยไปตามหา ผมไปตามหากล้องครับใช้ตอนนี้น่าจะข้ามลาวไปแล้วล่ะ
ลุงไงล่ะอันนี้
ดังอยู่
ลุงจิ้มมันจะกินไหมล่ะ
ลุงก็ขายลุงก็ขายสิก็ขายอยู่ครับตอนนี้ขายอยู่ครับ ขายอยู่นะครับ
กินนี่ออสเอาไอ้กล้องแม่มาหน่อย
ตอนนี้ยังขายอยู่นะครับ แต่เผอิญว่าไม่ค่อยได้
มาเร็วนิกกี้เข้ามาแม่
ไหลครับไม่ได้ขึ้นไลฟ์
บรรยากาศล่าสุดเนาะ
นี่เหรอ เนี่ย
ไววัน โอ้
กินหมดแล้วค่ะ
สาธุ
อานิกกี้มีกาเอามาเลย
ทำไม ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้นล่ะ ไม่ไม่แบตแบตอ่อนมั้ง
เราชอบมากเลย
แบตอ่อนแบตอ่อน
มาลูกอ่ะ
ต้องไปเสียบก่อนเนาะ
เออแบตอ่อน
เอานิกกี้ไม่กล้าเข้ามาบ้านเลยทุกคน
ตูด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 อย่างเงี้ย
มันมันชาร์จเครื่องไหมน่ะ
ซื้อมาแล้วยังไม่ได้ชาร์จไง
ชาร์จไฟเครื่อง
แล้วลูกมานี่นิกกี้เร็วมาหาน้องเร็ว
อ๋อยังไม่ได้ชาร์จ เอ้ากินนะครับเนี่ย
กินกินค่ะพ่อ
โอ้ยกลางโผกินนะ
ครับคุณพรศรีคุณขวัญเรืองนะครับ
หิวหรือเปล่า
ล่าสุดนะครับ
รินนะครับ
เดี๋ยวเสียบ
ทางนี้ทางนี้ไม่กล้าเข้าบ้านเลย
สายไฟนะครับก็เตรียมงานช่วยกันนะครับ
ครับคุณ
งอนงอนงอน
ตีนะครับ คุณแจ่มนะครับคุณละออ
ยอดยึกยักยึกยักเหรอพี่ยอด
ขอบคุณครับ
อ่าทำหน้าเศร้าจังเลยนิกกี้
ทำใจสบายสบายครับผม
ตัวเล็กมาอีกว่าลูกมามามา โอ้ยที่ป้อนท่านเลยเนี่ย
ห้าร้อยเก้าสิบหกท่านแล้ว
เอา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  เอาเอาเอาตัวดำอ่ะ
ท่านไลค์แล้วนะใกล้แล้วนะ
เอาลูกอ่ะ
ครับก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเนาะ
ที่นี่
ก็ยังเยอะอยู่
อย่าคิดอะไรมากนะ
ใช่ย่างก็กลัวไม่ใช่กินกลัว
โอเคนะครับ
อะไรมากอย่าคิดหนัก
บรรยากาศประมาณนี้ ถ้ามีอะไรอัปเดตเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ
โอ้ชอบมากชอบมาก
เก้าโมงบอก
ป้าครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่นี่เราพี่เสียบจะไล่ไล่
จ้าสวัสดีจ้าพี่ยศ
ป้ามีของส่งให้ผมไหม
สายมา
มีไงในบ้านเลย ไม่มีได้ไงออกไลฟ์สดตั้งหลายวันแล้วไม่มีใครมาเอา นึกว่าจะไม่มา
นึกว่าลาแล้วกกอก
เออ
สั่งซื้อกระติกข้าว
กล่อง
กระติกข้าวกับน้องน้องนกยุง
ไม่ไหนไม่ อันนั้นต้องถามลุงต้องถามลุง
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
ราคา
สวัสดีครับ
อ๋อต้องถามลุงใช่ไหม